เกียจนสายเอา มือถึงว่าอาจารย์มือมิกโอ้ ให้แน่ เจอ
หน้าเฒ่าผู้สาวบอสนใจบ่หน้าเฒ่าผู้สาวบอสนใจ ก็แล้วแต่โต เอาจบพอดี
ตีมานี่ตีตึ๊ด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  โอ้พี่น้องครับต้องขอกราบขอโทษขอพี่น้องอะไรด้วยครับพี่น้อง
ครับ หมอลำคณะตั้งใหม่
ครับผมแมนครับเพียงไม่ได้แก่สิ้นไม่ได้ฟังพี่น้อง
ครับนี่แหละ ครับเพราะว่าเขาตั้งกันบางแรกนะครับพี่น้องครับนะครับคณะเพชรซาอุบาซิล
แมนครับ
แมนครับ
ใส่พักอีตูนะครับอ๋อปลาตัวกันนะครับเพื่อนขวามากระจัดให้ตามคำขอเลยได้บ่ยากเลย
ครับผม
คณะเฮาจัดให้ตามคำขอ
แมนครับ
เออก็จังดีเจเลื่อนไปเรื่อยๆจัดให้ไปเรื่อยนะครับบ่ได้ขัดใจพี่น้องนะครับว่าจะขอมาจัดให้เบิดเลย
เออ
ผ่านไป
ผ่านไป
เกือบได้
ผ่านไปครับ
แล้วก็ผ่านไปไม่ต้องเอามาอีกแล้ว
พี่น้องเอ้ยนะครับพี่น้องทั้งหาหกหมื่นคนตอนนี้นะครับ
ครับผม
ครับผม
เออมีผู้ใดบ่ท่านได้กดไลค์กดแชร์ให้มีบ่น้อพี่น้องเอ้ยนะครับอีกจักหน่อยนางเอกมาได้บ่เนี่ย
แมนครับ
แมน
นางเอกเข้ารับเชิญมาหมดเนี่ยบ่ธรรมดา
มีอีกผู้หนึ่งเด้อ
พิเศษใส่ไข่บ่
มีอีกผู้หนึ่งกำลังมา
แมนครับ
ครับ
มึงอย่ามาดูตู้เด้อผมจะคอนน้ำความไปเลย เพราะคนละอ่านนะโยมเลยครับ
โอ้ยเนาะ
รับเชิญนางเอกสาวน้อยผู้หนึ่งโอ๊ย
ครับเนี่ย
เนี่ย
บ่แม่นสาวน้อย
สาวใหญ่แล้ว
สาวใหญ่แล้ว
แต่ว่า
เออ
เออแต่ว่าคนผู้น้อย
เพิ่นผู้น้อยซื้อ
ครับ
เออ
นางเอกขวัญใจหลอย
โอ้
โอ้ย
ยจะไปตีเขากูเจ้าของเนาะ
ลูกสาวลูกสาว
บ่แมนมึงก็เบิ่งแนวออกเขายืนอยู่น่ะโอ้ยมึงก็หูเรื่องหูเล่าน้ำเขาจัดจางแนวออกมึงไปน้ำกูด้วย
โอ้ติโอ้เดี๋ยวพอหูเนาะ
อันลูกสาวนั่นสิมาอยู่น้องฟ้ากับ
โอ้
เออ
น้องเพียงนั่นมาอยู่แล้วลูกสาวนั่น
โอ
เห็นเห็
้
อัน
นบ่หุ้งกันปะ
โอ้ยอันนี้ขวัญใจลอยอันนี้หัน
โอ้โห
มันเข้าใจบ่ความหมายจะออกบ่ดิ
นางเอกมาแล้ว
จักแล้ว
อืม
แล้วก็
โอ้ยแต่มาแล้วไม่ต้องช่องหรอก
อันนี้แม่พญา <laughs> ดีค่ะ
เออ
แนะตัวมาแล้วบ่นางเอกข่อย
สวัสดีแม่วีด้วยค่ะ
เอาเอาจังซี่
มาแล้วเอาจังได
อันระวังอยู่พี่น้องกำลังรออยู่ตอนนี้
ครับผม
เออ
เปิดตัวนางเอกประจำวง
แมนครับผม
แมน
เพชรซาอูปาซิวใส่ผักกระแยง
แมน ครับผมใส่หม้อด้วยนะฮะ
โอ้
อ่า
อย่าไปใส่กระทะถ้าใส่กระทะ
เพราะว่ามันเสียเขาเปิดตัวเลยดีกว่า
ครับเปิด
แมนครับ
เนาะอ้าว
เอาเปิดสุด
สวดสวดต้อนรับน้องเพลงสลา
สวดๆครับพี่น้องครับ
มาละมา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  น้องเพลงมาแล้วพี่น้องยังคือหมุนติวติว
ฮะ
โอนแล้วเด้อสามร้อยคะแนนเพชรซาอูสามคนบนเพชรซาอูนะครับขอบคุณครับเนี่ยมาแล้วจ้านางเอก
ขอบคุณครับ
หมุนบ่หมุนอ่ะ
บ่หมุนบ่หมุนดอก
เออ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับลูกสวัสดีค่ะ
ครับ
เอาน้องฟ้าประมาณ
อ่าน้องฟ้ามาบลก
ได้ค่ะ
อ่าน้องฟ้าเชิญน้องฟ้า
มา เชิญครับ
นะครับเดี๋ยวนางเอกใหญ่เฮารอสักครู่นางเอกใหญ่กำลังถ่ายคลิปอยู่เพราะว่าเพิ่นลองเอาคลิปไปลงช่องเพิ่นนั่น
ครับ
อ่าน้องฟ้ารายงานตัวนะลูก
สวัสดีค่ะน้องฟ้าค่ะ
จ้าน้องฟ้าจ้าน้องฟ้านี่พี่น้องถามหาสองสาวนี่ล่ะก็เลยเอามารับเชิญเพราะว่าวงเข้าไปวงเปิดใหม่คู่มิมี่เขาบ่คู่มิมี่มาบ่ มิมี่มาบ่เด็กขึ้นมาบ่ อ่ะมิมี่มาไหมไม่มาเหรออ่ะอ่ะน้องอะไรครับเนี่ยน้องอะไรเนี่ยยังไม่รู้จักชื่อเลย
เออ
สวัสดีค่ะอีหลาหน่อยจากเมืองกาฬสินธุ์เพลงพินเพลเพลินค่ะ
จ้าน้องเพลงพินริมบึงแก่นนครนะครับ
ครับ
พอไปมาขึ้นไหมพอไปกินเหล้าว่ามาขึ้น ร้านให้พิน
ร้านไหน
คนละอันคนละอัน
ที่
เออคนละอันออกใจเย็นๆหูตีแล้วเนาะเมื่อนี้นะครับลูกสาวหลามาทั้งสองนะครับน้องฟ้าแล้วก็น้องเพียงพินนะครับตามที่พี่น้องเพื่อนอยากเห็น
ครับ
หน้าเห็นตาเพราะว่าช่วงนี้น้องเพียงพินกำลังมาแห้ง
มาแห้งอีหลีครับ
เออเพราะว่าเมื่อนั้นจะลอยท้ายคลิปลงพี่น้องเลยเห็นตอนนี้กำลังมาแห้งว่าสิซะนะครับเอาฝากกำลังใจให้น้องเพียงพินแล้วก็น้องฟ้านั่นเด้อแต่ว่านางเอกไงเฮากำลังมานางเอกไงผู้ใดน้อยกำลังมาผู้ใดนั่นจะฝ่าว่าอุ้มไปซะก่อน
แม่น ครับ โอ้อุบไว้ซะก่อน
ขวัญใจจันลอยอุ้มไปก่อน
ครับ
โอ้ยเขาหูจักแล้วล่ะ
จ้า <laughs> เอามาฮอดแล้วอีหลาน้อยเฮาวันนี้มีหยังมาจ่ายที่จวนกับพี่น้องเพราะว่าตอนนี้พี่น้องเฮาหกหมื่นกว่าท่านนะครับไอ้อุ๋ยมาแล้วไอ้อุ๋ยมาแล้
ไอ้หุยมาแล้
ว
ว
บาทนี้เพิ่นว่าเออ
เออ
อันคือบาทนี้ไปบาทนี้สามสามเจ้าเพิ่นว่าเออ ลงลงลงว่าสันว่า <laughs> ไอ้อุ๋ยมาฮอดแล้วได้นางเอกรับเชิญข่อยมาแล้วนะครับอ่าเสียออกสดใสขึ้นเลยเพิ่นว่านะครับเนาะ
ครับผม
บู๊ย
ไม่ห่างมหาเสน่ห์แบบดาวบันดอนเลยเด้ออีกจักหน่อยกับดาวบันดอนก็ยังถือ
โอ้เอาอาจารย์ดาวกับมาติ
แม่นแล้ว
มากับไผ
อันมากับอาจารย์เกมะลีคนน่ะ
โอ้เอาอาจารย์ไก่
โอ้
อ่าอีกสักหน่อย
อันนี้ยินว่าพพยอมกับมา
อันจะเกิดผ่อนจบโอ้ยให้น้องเขาเรียนซะ เอาจังสิน้องเพลงมาหอดแล้วน้องฟ้าร้องเพลงอะไรบ่ลูก
อ่า
น้องฟ้าเต้นน้องเพลงร้อง
ว้า ว
แมนครับผม
เนาะเอาจักสองเพลงเนาะลูกเนาะมาเพื่อเป็นการเสียเวลาวงเราไม่มีพูดพร่ำทำเพลงเพราะวงเอาใจตามใจแฟนคลับ
ใช่
เอฟ ซี
ถูกต้อง
แมนครับ
เพชรซาอุปาซิวใส่ผักกระแยง
ปลาซิว ครับผม
พบกับน้องเพลงสองผลงานเพลงส่งเพลงให้อาจารย์เล็กตาและยีลาเอ้ยน้องฟ้าเป็นคนเต้น
ว่าใส่แม่ก็ได้ลูก
จ้ะเอาเลยจ้ะเอาเพลงซาเพลงเร็วก็แล้วแต่โลกเลย
เอาเอา ผู้บ่าวขาดแคลนแฟนเขาก็ได้ค่ะ
ผู้บ่าวขาดแคลนแฟนเขาก็ได้
นี่แล้วข่อยมักเพลงนี่ละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเป็นยังหรอ
เฮ้ยไม่หยังตัวนี้ลูก
มักเพลงนี้
โอ้มาเพลงนี้โอ้ยคือลูก
เออ
มันก็อย่าอยู่ลูกแห้งเลยไหมเนาะ
แห้งไปลูก ลูกสาวคอยตกใจ
มักเนาะ โอ้
ผู้บ่าวขาดแคลนแฟนเขาก็ได้ต่ออีกเพลงไหมลูกสองเพลงเลย
ครับ
ไหนๆก็มาแล้วรับเชิญไปเลยสองเพลงก่อนอื่นเพื่อไม่การเสียเว
ครับผม
ลา อ่ะ เอาเลยลูกเอาเลย เอาน้องฟ้าเต้นเป็นเพื่อน เอาเสียว่าขึ้น ลุกขึ้น มาแล้วจ้าน้องเพลงมาแล้วนางเอกเพชรซาอุปาซิวใส่พักกันแยง
แฟนเขาทั้งนั้
ชัดชา
น
ชัดชา
หน้าหันอยู่ยังคืน พากันต่ออยู่เวินเวิน เที่ยวจับแต่มือนั่งรอ อันซุ่มโสดมีบอ และรอแบบไรเจ้าของถ้ามีสีใดขอจอ น้องยังโสดเด้อ แฟนเขาทั้งนั้น นั่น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 ก็แม่ หุ่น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 ก็แม่ พอแต่พวกเขาอยู่เมินปี บ่มีแน่บ่ผู้บ่าว อยากได้น้ำเขาเต็มที่ แต่ถ้าบ่มีอีหลี เอียงสิเกิดก็ช่าง คันผู้บ่าวคันแฟนเอาแฟนเขาก็ได้พอเป็นยากก็ใส่พอได้แก้คัดแก้เกินผู้บ่าวคันแฟนเอาแฟนเขาก็ได้จักว่าแฟนผู้ใดละก่อนเธอก่อน ทั้งคุณก็แม่ทั้งนี้ก็แม่แฟนเพิ่นสิจุดจุดจุดแฟนเพิ่นสะบอสะบอ แฟนเขาทางนั้
ชา
น
ชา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 
คนอยู่บ้านห่วงบ่จ้า ขอบอกไว้ก่อนนะคะ บ่ได้มายั่วยวนเยา สะสอนมันขาดแคลน กันเลยสลันแฟนเขา พอได้หยอกเล่นยามเหงา ให้บอกผู้บ่าวมันขาดแคลน
มาเด้อพี่โอดีเด้อลูกสาวจะมาแล้วเด้อพี่โอดีธวัชชัย ไอ้อุ้ยมาแล้วลูกสาวจะมาแล้วไอ้อุ้ย พระเอกว่ากันมาแล้ว มาจะเป็นคนละ เอายาวไปน้องฟ้ากับน้องเพลง เพชรซาอุบาซิล ว่าจะไหนมาล่ำแต่งไหวคือดึงแต่ส่งเลย
พันผู้บ่าวขาดแคลนเอาแฟนเขาก็ได้ ยากเลยใส่พอได้แก้คัดแก้เขินผู้บ่าวขาดแคลนเอาแฟนเขาก็ได้จักว่าแฟนผู้ใดละก่อนเด้อก่อนกันทั้งคุณก็แม่นทั้งนี้ก็แม่นแฟนเพิ่นจะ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 แฟนเพิ่นสะบอสะบอ แฟนเขาทางนั้
ชาชา
น
ชาชา
คนอยู่บ้านห่วงบ่จ้า ขอบอกไว้ก่อนนะคะ บ่ได้มายั่วยวนเยา สะสอนมันขาดแคลน กันเลยสลันแฟนเขา พอได้หยอกเล่นยามเหงา ให้บอกผู้บ่าวมันขาดแคลนพอได้หยอกเล่นยามเหงา ให้บอกผู้บ่าวมันขาดแคลน
ไอ้อุ้ย